เจอไพ่แบบนี้เขาไพ่แบบนี้ให้จดนะครับเพื่อนๆเขาไพ่ทำเงินเลยนะแปดต่อสามเพื่อนๆไม้นี้สวยงามอดรามแท้โอเค เขาไพ่แบบนี้เพื่อนๆสวยว่ะ เราก็ห้าแต้มมันจัวอะไรอือหือจัวไปดิมึงเย็ดเคแปดแปดเจ็ดเป็นสาม อ่ะกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่หลอนชักไพ่อีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้มากทุนนะครับ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่เป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะโอเคนะครับมาด้วยทุนเยอะกันอีกเหมือนเดิมนะครับก็ต้องหวังกำไรเยอะเป็นธรรมดานะครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับแต่ว่าเปิดห้องมาตรงนี้มีเขาให้มังกรก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันมีนะครับเพื่อนๆผมหาแล้วห้องนี้มังกรน้อยสุดนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับโดยรวมถือว่าเล่นได้เขาไพ่หลังๆนี้มันสวยอยู่อ่ะใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เข้าไพ่ต่างๆนะครับอยากรู้เทคนิคการเล่นเงินดีๆนะกดเข้ามาได้เลยที่ลิงก์ปักหมุดนะครับกลุ่มนำเล่นของเอ็นมินพารวยแล้วก็มีให้นะครับใครที่ไม่อยากปวดหัวกับเข้าไพ่แทงตามพี่กันได้เลยละกันโอเคเพื่อนๆมาวันนี้นะครับแปดร้อยแปดสิบแปดบาทตรงนี้มาทรงๆเขาไพ่ตรงนี้นะครับอือหือ เขาไพ่มาเริ่มต้นที่เราเล่นไม้นี้มันเป็นหนึ่ง สอง สาม นะครับเพื่อนๆมันจะถอยลงไปเป็นสาม สอง หนึ่งไหมมาดูกันนะครับตานี้แดงไหลมาสามครับแดงหนึ่งน้ำเงินสองแดงสามเขาไพ่หนึ่ง สอง สามนะครับมันจะเป็นสาม สอง หนึ่งไหมนะเพื่อนๆโอเคตานี้ใส่ไปที่น้ำเงินนะครับ สองพัน บาทเพื่อนๆไม้นี้เน็กๆไปหน่อยนะครับโอ้โหป๊อกแปดไปก่อนนะตรงนี้เย็ดเคไม่ต้องตามมานะจ๊ะแปดต่อสามเพื่อนๆไม้นี้สวยงามอดรามแท้เย็ดเค นะครับผมโอเคเพื่อนๆจัดไปอย่าให้เสียนะฮะ ลุยนะครับมาเข้าไพ่ต่อไปไม้ต่อไปของเราก็เหมือนเดิมครับมาทรงๆนี้น่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่งนะฮะเพื่อนๆโอเคนะครับในเมื่อหนึ่ง สอง สามอย่างนี้เราจะต้องย้ำไปที่น้ำเงินอีกนะเพื่อนๆตานี้นะครับ โอเคลุยนะครับใส่ไปที่น้ำเงินเลยแล้วกันนะครับเขาไพ่แบบนี้ชอบนะครับนานๆเจอทีนะอ่ะเอาโบนัสไปอีกสอง สองร้อยบาทนะครับแทนน้ำเงินไป สองพัน บาทนะครับเพื่อนๆตานี้โอเคลุยนะครับจัดไปอย่าให้เสียขอแบบน้ำเงินชนะเลยเป๊มาเปิดหน้าแปดตรงนี้สวยงามขอเป็นโค้งขอบตรงนี้โอ้โหเป็นแปดกับแปดซะงั้นเย็ดเค นะครับผมเปิดอะไร โอ้โหสวย จั่วกุ้งได้ทำเวลาพอดีนะครับฝั่งแดงของเราโอเค เขาไพ่แบบนี้เพื่อนๆสวยว่ะ โสภาอยู่นะเพื่อนๆเนี่ยมันเริ่มจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่งแล้วนะเพื่อนๆหน้าตาต่อไปนะครับเล่นแดงอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆหนึ่ง สอง สาม สาม สอง หนึ่งเจอไพ่แบบนี้เขาไพ่แบบนี้ให้จดนะครับเพื่อนๆเขาไพ่ทำเงินเลยนะดูดีๆนะครับตรงเขาไพ่หลักของเราตรงนี้ นะจ๊ะโอเคประจวบกับรถแมพพอดีนะครับรถแมพจะเป็นแดงน้ำเงินน้ำเงินนะครับอาจจะมาปิดหัวด้วยแดงก็ได้นะฮะเพื่อนๆตรงนี้โอ้โหทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางไปหมดนะฮะเพื่อนๆโอเคไม้นี้มั่นใจนะครับใส่ไปเลยนะ สามพัน บาทนะครับหวานไปด้วยที่โบนัสนะครับสามร้อยบาทเพื่อนๆโอเคแต่มันจั่วหน้าแปดมาแบบนี้อาชีพหายทำไงโอ้โหมันห้าแต้มเท่านั้นเราก็ห้าแต้มมันจั่วอะไรอือหือจั่วไปดิมึงเย็ดเคแปดแปดเจ็ดเป็นสามควาย <laughs> โอเคเพื่อนๆไม้นี้นะครับสวยบวกอีกแล้วนะฮะเพื่อนๆโอ้โห สวยว่ะ นะฮะเพื่อนๆอือหือ มานะครับผมอาไม้นี้ยากแล้วเพื่อนๆเอาจริงยากแล้วนะเพราะว่าโรดแมปของเราเป็นแดงล้วนมาเลยนะครับผมสามเกลือตัวทึบของเราตัวนี้ก็เป็นแดงนะครับแล้วก็สามเกลือตัวโป่งมามาเป็นปิงปองตาก่อนออกน้ำเงินตานี้มีวิแววเป็นแดงนะเพื่อนๆนะอ่ะโอเคนะครับเชื่อหลายๆอย่างแล้วกันก็คือเราไม่สามารถดูตัวใดตัวหนึ่งได้นะเพื่อนๆถ้ามันเขาให้ยากเราก็ดูประกอบกันไปนะครับโรดแมปกับสามเกลือแม่งบอกว่าให้เล่นแดงว่ะเพื่อนๆตานี้ผมขอลงไปที่แดงแล้วกันโอ้โหเย็ดเคเชื่อได้เฉยแปดต่อสามเพื่อนๆไม้นี้สองพันบาทแบบเน็กๆโอ้โหกูถามจริงนะครับโอเคนะฮะสวยเลยนะครับเพื่อนๆมานะครับผมโอ้ไม้นี้กูไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ะแดงมันเคยไหลมาถึงสามนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้เขาไพ่ของเราเป็นสองตัดนะครับโอเคไม่มั่นใจเล่นไปที่พันเดียวแล้วกันนะฮะใส่โบนัสไปด้วยหนึ่งร้อยบาทนะครับอืมแต่รถแมปเขาก็บอกให้เล่นน้ำเงินนะเพราะว่ามันเป็นแพทเทิร์นสลับนะครับแดงน้ำเงินเฮ้ยน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงนะตอนนี้มีแววออกจากน้ำเงินสูงเหมือนกันนะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะแต่ในใจก็ชอบน้ำเงินแหละนะฮะมันจะเป็นเขาไพ่สองตัดพอดีนะครับโอเคลุยเป๊ะมาตรงนี้อือหือแปดต่อสามเหยียดแค่บวกไปดิเพื่อนๆตรงนี้สวยนะครับผมรวยเลยแล้วกันมาเพื่อนๆอ่ะเขาไพ่แบบนี้กูมั่นใจละนะครับไม้นี้มั่นใจชัวร์ๆเพื่อนๆนะได้ไม้นี้พอนะครับผมเขาไพ่สองตัดมาแบบนี้เพื่อนๆสวยงามอร่ามแท้เย็ดเคนะครับมาไม่ต้องคิดมากอันนี้ดูเขาไพ่หลักอย่างเดียวก็พอนะเพื่อนๆตานี้นะครับสำหรับไม้นี้ยังไงยังไงก็เป็นน้ำเงินนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาไพ่สองตัดมาละนะครับสองตัดมันจะไหลอยู่ประมาณสามสี่ห้าคู่นี่แหละฮะเพื่อนๆนะตานี้เป็นคู่ที่สามนะถ้ามันออกน้ำเงินนะครับผมอ่ะเขาไพ่สองตัดของเรามาตรงนี้เชื่อมั่นในสองตัดไปก่อนนะครับโอเคเพื่อนๆมาเปิดมาอีหนูนะครับน้องส้มรู้ได้ไงว่าเขาชื่อส้มมันใส่เสื้อสีส้มไงเวท <laughs> โอ้โหปอเก้ามาตัวนี้อือหือเก้าต่อเจ็ดเพื่อนๆตรงนี้สวยงามอร่ามแท้อ้าวพอตามสัญญานะครับผมเพื่อนโอ้โหทุน แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับรวมมาสุทธิทั้งหมดนะครับตอนนี้ทุนของเราเดี๋ยวรอมันคิดตังค์แป๊บหนึ่งนะเพื่อนๆโอ้โห สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับเพื่อนกำไรหมื่นกว่าบาทนะครับผมประมาณ หมื่นหนึ่งพัน นะฮะเพื่อนๆโอเคก็สวยงามอยู่นะครับสำหรับทุนเยอะอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่มีทุนเยอะๆแบบนี้มันก็ปลอดภัยในการที่เราจะแทงทบนะครับไม้ที่เรามั่นใจเราก็แทงเยอะได้นะฮะแต่สำหรับใครที่ไม่มีทุนแบบนี้นะครับก็เล่นทุนน้อยๆไปกันเลยก็ได้เน้นมองที่เขาไพ่เก่งๆนะครับเพื่อนๆโอเคอ่ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับก่อนอื่นก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับต้อง วี หนึ่ง วี สอง นะครับหลอนจากไพ่แล้วก็กลุ่มต่างๆที่ฝากไว้นะครับกดเข้ามาที่ลิงก์ปักหมุดนี้ได้เลยนะจ๊ะโอเควันนี้เพื่อนๆลุยนะครับไปก่อนดีกว่าจนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม
पैसा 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 पैसा।